ค่ะ
ของอุทยานซึ่งถือได้ว่าเป็นมรดกของอาเซียน อย่างเช่น ป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งด้วยความโดดเด่นทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวและอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ที่ประชุมอาเซียนจึงประกาศรับรองเป็นอุทยานมรดกอาเซียนครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแจ้งว่าการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อม ครั้งที่ สามสิบสี่ ณ เมืองโบโกสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา การประชุมครั้งนี้ได้มีการพิจารณารับรองการขึ้นทะเบียน อุทยานมรดกอาเซียนของประเทศไทยจำนวน สอง แห่ง ได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว และอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ ห้าสิบหก และอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ ห้าสิบเจ็ด โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตั้งอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นป่าร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกห้า มีความหลากหลายทางธรณีวิทยาและลักษณะของถ้ำ มีความโดดเด่น เช่นถ้ำครอบ ถ้ำใหญ่น้ำหนาว และเป็นที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์หายาก เช่นจำปี สีเมืองไทย กระโถนพระฤาษี สน สามพัน ปี รวมทั้งยังมีสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง ในพื้นที่ยังมีประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สำคัญ เช่นประเพณีการแขวนทุง ประเพณีบุญบั้งไฟ
และอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ ซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างดี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาเพชรบูรณ์จังหวัดเลย มีลักษณะเป็นภูเขาหินทรายยอดตัด ที่มีลักษณะโดดเด่นเพียงหนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนค่ะ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติมากกว่าร้อยละเก้าสิบแปด และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์หายาก เช่นค่ะ หญ้าดอกลำโพง ผักชีภูกระดึง กุหลาบขาว กุหลาบแดง รวมทั้งมีสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะนอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีกิจกรรมที่มีความเชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สำคัญ คือกิจกรรมส่งน้ำพระพุทธเมตตา โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ประเทศไทยมีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองเป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนจำนวน เจ็ด แห่งแล้วด้วยค่ะ